สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมารับชมนะเจ้า D-MAX อีกแล้วเช่นเคยนะวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะ เจ้า D-MAX นะครับระหว่างตัว Z ตัว LDA นะ ว่าทำไมถึงไม่เลือกตัว LDA นะครับทั้งๆที่ราคามันถูกกว่าประมาณ 50,000 กว่ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับในสีดำนะ ก็จะมาบ่งบอกสาเหตุกันนะว่าทำไมในหัวนะครับหรือว่าผมเนี่ย ทั้งในหัวทั้งผมนะตัดสินใจเลือกนะครับเจ้าตัว Z นะมาใช้งาน เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ6 สปีดนะ นี่ครับภายนอกกันก่อนเลยนะสิ่งที่แตกต่างจากเจ้าตัว LDA นะครับก็นี่ สัญลักษณ์ตัว Z นะด้านหลังเลยนะ ด้านหลังนี้ก็กับตัว LDA ก็จะไม่ต่างนะครับตัว LDA Highlander นะ เราจะพูดถึงตัว Highlander แล้วกัน นี่ครับ ล้อก็จะแตกต่างกันนะ Z กับ LDA เนี่ย นี่ตัว Z ก็จะเป็น ขอบ 18 นะขนาด 265 65 เอ้ยไม่ใช่ครับ265 60 R 18 นะครับ ตัว Z ก็จะได้ล้อแบบนี้ถ้าตัว LDA ก็จะได้ล้อ ขอบ 17 นะ265 65 R 17 นะครับ ลวดลายก็จะแตกต่างกันนะ ภายนอกก็ เนี่ยล้อไปแล้วนะด้านข้างอะไรก็เหมือนกันนะกระจกมองข้างอะไรก็เหมือนกัน นะ ด้านหน้าก็สิ่งที่แตกต่างก็จะเป็น เจ้าตัวไฟตัดหมอกนะตัว LDA เนี่ย ก็จะเป็นหลอดธรรมดานะโคมจะใหญ่นะสังเกตได้เลยแต่ถ้าเป็นตัว LED ก็จะเป็นตัว Z นะครับตัว Z ขึ้นไปจะได้นะเหมือนตัวนี้เลย ก็จะดวงเล็กนะแต่สว่างนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ปัดน้ำฝนนะ ตัว LDA ก็จะ อยู่บริเวณนี้ อยู่ฝากระโปรงนะครับตัว Z ก็จะฝัง นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ที่ก้านปัดน้ำฝนเลย ก็ดูเรียบร้อยสวยงามดีนะ ภายนอกอุปกรณ์ที่แตกต่างจาก เจ้าตัว LDA ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราจะพูดถึง Z กับ LDA นะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับ ครับเรามาดูภายในกันนะ ภายในก็ตัว Z กับ LDA นะ ดูตอนหลังกันก่อนเลยนะครับ ตอนหลังก็ นี่ครับแผงข้างประตู ก็จะเป็น หนังนะตัว Z นี่เป็นหนังเลยเดินได้สวยงามนะครับ ตัว LDA ก็จะเป็น ผ้านะเป็นผ้า ตัวนี้เป็นตัว Z ก็เป็นหนังนะครับ ตัว LDA ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะพลาสติก ตรงนี้ก็จะไม่ได้ตกแต่งนะตกแต่งเป็น piano black นะนี่สีดำ piano black นะไม่มีนะตัว LDA นี่ตัว Z ถึงจะมีแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมเล็กๆนะครับตรงที่กระจก นะเขาตกแต่งได้สวยงามมากเลยนั่นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะนะ เบาะก็จะเป็นผ้าหมดเลยนะทั้งหน้าหลัง นะครับก็จะเป็นผ้าหมดเลยถ้าเป็น LDA นี่ตัว Z ก็จะเป็นหนังเจาะรูให้อย่างดีระบายความร้อนได้ โอเคเลยนะครับแต่ว่า ถ้าจอดตากแดดนานๆเนี่ยพวกเบาะผ้านี่ก็จะ ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ การคลายความร้อนมันจะได้ดีกว่านะ ไม่แน่ใจว่าตัว LDA มีตรงนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะมีนะ แต่เป็นผ้านะตรงนี้ก็เป็นผ้าหมดเลย LDA นะ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างครับก็คือไม่มีแอร์ตอนหลังนะ LDA ตัว Z ขึ้นไปถึงจะมี แอร์ให้นะครับแล้วก็มีกรอบ สีเงินเงินตกแต่งให้นะ USB มีให้ทั้ง Z ทั้ง LDA นะครับนี่ USB ชาร์จช่องวางเกี่ยวของอะไรก็มีนะทั้ง Z ทั้ง LDA นะครับ ไปดูตอนหน้ากันบ้าง ครับตอนหน้าก็เหมือนกันนะ Z ก็เป็นหนังโอ้ยลื่นลื่น ตกแต่งเป็นนมแล็ก หนังนะครับ LDA ก็จะเป็นผ้า นะ คอนโซล บริเวณบนคอนโซลนี่ก็จะเป็นหนังนะครับตัว Z นี่หนังนุ่มนะครับ นุ่มจริงๆนะเดินได้นะครับ ตัว LDA ก็จะไม่มีนะถุงลมมีมาให้2จุดเหมือนกันนะครับ Z กับ LDA ช่องวางของอะไรก็เหมือนกันหมดเลยนะ นี่ เล็กไปหน่อยนะครับ <laughs> พูดหลายคลิปแล้ว ช่องจ่ายไฟอะไรก็เหมือนกันเลยนะ Z กับ LDA ก็จะมี1จุดนะครับนี่ มีน้อยมากเลย แล้วมี USB เพื่อต่อ กับโทรศัพท์นะ Apple CarPlay Android Auto อะไรก็ว่าไปนะ แอร์ manual เหมือนกันนะ รู้สึกว่าตัว LDA เนี่ยก็จะไม่ได้ล้อมกรอบเจ้า เงาเงานะสีเงินเงาเงาโครเมียมเนี่ย ไม่ล้อมนะตัว LDA แต่ตัว Z ล้อมกรอบมาให้นะก็สวยงามดีนะแอร์3ทิศทางเหมือนกัน เกียร์ก็ ตัว Z ก็ประมาณนี้เลยตกแต่งเนี่ย หลายชั้นนะเงาวับเลย มีสีออกเทาก่อนนะแล้วก็ดำเงา แล้วก็เงิน แหมก็ใส่ใจในการตกแต่งจริงๆเลยเจ้า D-Max เนี่ย เบาะก็ตอนหน้าเป็นเบาะหนังเหมือนเดิมนะครับ LDA ก็เป็นผ้านะนี่เดินได้สีขาวเบาะเขาดีไซน์สวยงามมากๆเลยนั่นเนี่ยชอบมากเลย โอเคนี่มาดูข้อแตกต่างกันต่อนะครับ ตัว Z ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกทั่วไปนะ แต่ถ้า LDA เอ้ยไม่ใช่ครับตัว LDA จะเป็นพลาสติกนะตัว Z ก็จะเดินหนังบุนุ่มนะนี่นุ่มจริงๆเท้าแขนสบายมาก แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึงก็คือตัว Z ตรงนี้จะเป็นโครเมียม โครเมียมนะครับโครเมียม ตัว LDA ก็จะเป็นสีดำพลาสติกสีดำนั้นนี่ก็ตกแต่งใส่ใจในรายละเอียดมากเลยเจ้า Isuzu เนี่ย ส่วนกระจกส่องไฟนะ ตัว Z ก็จะมีแบบนี้นะครับ แต่ตัว LDA ไม่แน่ใจจริงๆว่ามีหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ดูตัวนี้มา <laughs> ด้านบนอะไรก็เหมือนกันนะ แต่ว่าตัว Z ก็จะให้ surround sound มา 8 จุดนะลำโพง 8 จุดเลย ตัว LDA รู้สึกว่าจะ 6 จุดนะครับ ไม่มีลำโพงบนหลังคานะ LDA เนี่ย ไฟก็ 3 จุดเหมือนกัน ช่องเก็บแว่นอะไรก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับ กระจกก็ตัดแสงแบบอัตโนมือเหมือนกันนะ จอ ตัว LDA กับ Z ก็เหมือนกันนะ7 นิ้วนะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ นี่มีที่ใส่พระเครื่องก็มีนะครับ Z กับ LDA นะ โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับนี่ครับมาถึงฝั่งคนขับก็มาดูนี่เลยนะ ระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะ แล้วก็ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ มีมาให้นะตัว Z ตัว LDA ไม่มีให้นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนี่ กระจกนะครับ ตัว Z นี่ปรับพับได้ กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับได้ แต่ตัว LDA ไม่สามารถปรับพับได้นะครับ ปรับได้แต่พับไม่ได้นะครับนี่มันจะไม่มีตัวนี้นะการตกแต่งอะไรก็โครเมียม Piano Black อะไรก็เหมือนกันกุญแจก็นี่ครับ ตัว Z ก็ประมาณนี้เลยนะเขาน่าจะทำแบบพับได้นะ เหมือนรีโวนี่จะดีมาก แต่ว่าตัว LDA นะเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีระบบ immobilizer มาให้นะ ป้องกันการโจรกรรมอะไรสักอย่างเนี่ย มีชิปฝังนะครับ ตัวนี้มีชิปฝัง ตัว LDA ไม่มีนะนี่ครับ ภายใน ที่คนขับนะ ที่นั่งคนขับก็พวงมาลัยก็ตัว Z เนี่ยโครเมียมเพียบเลยนะครับ ถือว่าสวยงามนะ แต่มีข้อเสียเหมือนกันนะ ตัวนี้นะวิบวับซะเหลือเกินนะ เมื่อแสงส่องมาจากกระจกลงมานี่นะ ลงมาตรงนี้นะ วิบวับเข้าตาเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ย แต่ก็ได้ความสวยงาม ข้อเสียก็แสบตานะ ก็มี Cruise Control มาให้นะตัว Z นี่แบบนี้เลยนะครับ Cruise Control ตัว LDA ก็จะไม่มีนะครับ ไม่มี Cruise มาให้แล้วก็ไม่ได้หุ้มหนังแบบนี้นะเดินได้อะไรไม่มีนะ เป็นพวงมาลัยทั่วไปนะพลาสติกยูรีเทนอะไรสักอย่างนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งหน้าจอนะครับ ตัว Z ก็จะไม่ได้หน้าจอ TFT นะ แบบนี้จะไม่ได้นะครับ ตัว LDA นะไม่ได้ <laughs> แต่ตัว Z นี่ก็จะได้มา LDA ก็ไม่มี Z ก็จะบอกค่าได้เยอะกว่านะครับ โอเคนะรวมๆก็จะประมาณนี้นะ เป็นกุญแจแบบไขนะตัว Z ไม่ใช่เป็น push start นะมีที่ตั้งไฟมาให้ ถือว่าโอเค ช่องเก็บของเหมือนกัน นะ กรอบนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะเป็นสีเงินเงิน รู้สึกว่าน่าจะเหมือนกัน ช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำอะไรก็เหมือนกันหมดนะแตกต่างกันรายละเอียด ยิบย่อยนะครับในรถนะปัดน้ำฝนกับไฟหน้าก็ยังอัตโนมือเหมือนเดิมนะไม่ได้อัตโนมัตินะครับ น่าจะประมาณนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวก็มาสรุปกันเลยว่าทำไมถึงต้องเลือกตัว LDA นะหลังจากเปรียบเทียบออปชั่นคร่าวๆไปแล้วนะครับ ครับก็มาสรุปกันเลยนะสาเหตุที่ต้องเลือกตัว Z นะครับหนึ่งเลยก็คือมี ระบบนี้นะ Traction Control System นะหรือว่าป้องกันล้อหมุนฟรีนะเสถียรภาพการทรงตัวนะ ESP อะไรสักอย่างเนี่ย นะ มีช่วยลงเขาไว้ด้วยนะ นี่คือสาเหตุที่เลือกมาเลยนะ สาเหตุที่2ที่ต้องเลือกตัว Z นะก็คือนี่เบาะหนังนะ ดูแลรักษาง่ายนะ แม้ว่าจะการระบายความร้อนจะสู้เบาะผ้าไม่ได้นะ แต่ก็ มันได้ในเรื่องการดูแลรักษาเช็ดถูอะไรง่ายนะนี่เป็นฝุ่นมานี่เราก็ปัดปาดนะไม่อมฝุ่นด้วยเหมาะแก่ ภาคใต้อย่างเรานะฝนตกนะ ฝนตกบ้างร้อนบ้างนะ ฝนตกเนี่ยก็เมื่อเปิดประตูก็จะเปียกหมดเลยนะบริเวณเนี่ยแต่นี่เป็นหนังก็สามารถเช็ดได้นะนี่มีผ้าผืนหนึ่งก็สามารถถูๆเช็ดๆได้เลยนะนี่ก็มีไว้ควรจะ มีไว้นะผ้าแบบนี้ติดรถไว้เลยสักผืนสองผืนเอาไปเช็ดเมื่อฝนตกนะครับ ประมาณนี้เลยนะ สองสาเหตุใหญ่ๆเลยที่เอาตัว Z นะครับ อย่างอื่นก็เครื่องยนต์เกียร์อะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ แตกต่างที่การตกแต่งนะแล้วก็ระบบ 2-3 ตัวนะที่ตัว LDA ไม่มีนะครับ นะแหนบเนิบอะไรก็น่าจะเหมือนกันนะ Highlander ยกสูง พื้นที่ สัมภาระด้านหลังก็น่าจะ เหมือนกันนะพื้นที่กระบะนะ นี่ครับก็หลักๆเลยนะอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีลูกด้วยนะมีลูกเด็ก นะจะขวบหนึ่งแล้วก็ซุกซนนะ พาไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับน้องกุ๊บกับเรา มีใครมีเด็กเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อเบาะหนังดีกว่านะครับ ไอ้พวกนี้นะ มันจะเช็ดถูง่ายนะกรณีที่มันเล่น จับไอติมอะไรติดมือพวกนี้นะแพมเพิร์สฉี่เฉออะไรล้นนะมันก็จะเช็ดง่ายกว่า เบาะผ้านะเบาะผ้ามันก็มีน้ำยานะแต่ว่ามันค่อนข้างจะใช้งานทำความสะอาดยุ่งยากนะ ต้องตากแดดได้ด้วยนะนี่แทบจะไม่ได้ตากเลยนะแดด มันก็จะเละๆนิดนึงนะนี่ฝนตกๆมันจะเละมากเลย นะครับ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะ ก็แอร์ตอนหน้าบอกตรงว่าไม่ค่อยส่งมาถึงตอนหลังนะต้องเปิดเบอร์3ถึงจะถึงนะแต่มีแอร์ตอนหลังก็ช่วยในการ ระบาย ความร้อนนะครับ ปั่นอากาศหมุนเวียนอะไรได้ดีนะ มันก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะแอร์ตอนหลังถึงแม้ว่าก็จะ ไม่เย็นมากก็ตามนะครับ โอเคนะก็สาเหตุที่เอาตัว Z นะครับก็เบาะหนัง ESP รู้สึกว่าแค่นั้นเลย <laughs> นะ ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมถึงต้องเอา เจ้าตัว Z นะไม่เอา LDA นะครับ ก็จะพูดถึงตัว ZP แล้วก็ตัว M ไปด้วยนะใต้คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัว ZP เนี่ยก็จะได้ ภายนอกเหมือนกันนะ แตกต่างที่ภายในก็คือหน้าจอ9นิ้วนะกับ แอร์ ออโต้แยกฝั่งซ้ายขวานะ ส่วนตัวก็ มันราคาค่อนข้างจะสูงนะ ในหัวผ่อนไม่ไหวนะ ZP เนี่ยมันแพงไปแล้วนะ 900,000 กว่าเลยนะเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน ตัว M นี่ไม่แน่ใจว่าจะมีเกียร์ธรรมดาหรือเปล่านะครับ ตัว M ก็จะได้ออปชั่นความปลอดภัยเพิ่มมาอีก 2-3 ตัวนะไอ้พวก Blind Spot Monitoring นะ ที่เตือนกระจกมุมอับนะครับ ไอ้พวก Rear Cross Traffic Alert อะไรพวกนี้นะเตือน ตอนถอยออกนอกซองอะไรนะ แล้วก็น่าจะประมาณนั้นนะเซ็นเซอร์รอบคันด้วย ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับตัว Z นะครับ รู้สึกว่าตัว M นะถึงจะได้เซ็นเซอร์นะครับ ก็เป็นล้านเลยนะตัว M <laughs> ไม่ไหวไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับมันแพงเกินนะครับ ส่วนตัวก็ผ่อนไม่ไหวด้วยนะครับแต่ถ้าใครมีตังก็จัดได้ตัว M ตัว ZP เนี่ย โอเคนะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม